สวัสดีครับ พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในคอร์สเจาะลึกพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ วันนี้ อาจารย์นันจะพาพี่น้องที่เคารพเรามาเจาะลึก หลังเปลือกไม้ สมเด็จวัดระฆังหลังเปลือกไม้ ซึ่งถือว่าเป็นสมเด็จ ที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับ เป็นอมตะเป็นตำนานไปแล้ว แล้วก็น้อยคนนะครับที่จะมีองค์ความรู้ หรือว่าได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องนี้ วันนี้ กลุ่มของเรา นะครับคอร์สของเรายินดีนำเสนอเพื่อให้พี่น้อง ได้มีความรู้เชิงลึกนะครับ ในการไป หยิบไปจับไปสะสมพระ สมเด็จวัดระฆังหลังเปลือกไม้ครับ จะเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับที่ผ่านคอร์สธรรมดาหรือว่ามี basic พื้นฐานพอสมควรแล้วนะครับ เรามาพูดคุยกันนะฮะสมเด็จวัดระฆัง หลังเปลือกไม้ครับ เอาละครับพี่น้องครับ ท่านใดที่ชอบสไตล์ของอาจารย์นันนะฮะก็อย่าลืมครับ Line Official คือแหล่งที่เราจะส่งข้อมูลถึงกันแบบ ครั้งเดียวทีละหลายๆคนนะครับ ถ้าพี่น้องเป็นเพื่อนไลน์ของอาจารย์นันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก ถ้าเป็นไลน์ธรรมดาเพราะว่าไม่มีใครไปพิมพ์ส่งข้อมูลทีละคนได้นะครับ นอกจากจะเป็น Line Official เท่านั้น นะพี่น้องท่านใดที่ต้องการ เป็นเพื่อนได้ข้อมูลอาจารย์นันก็ ยิง Line Official ตรงนี้ได้เลยพี่น้องครับ ขอบคุณเครดิตข้อมูลดีๆจากครูบาอาจารย์ทุกท่านบรมครูของอาจารย์นันนะครับ ซึ่ง ก็ในสายอนุรักษ์นี้บรมครูต่างๆ ที่เก่งๆมีเยอะมากนะอาจารย์นันยอมรับเลยนะครับ ที่ท่านไม่แสดงตนแสดงตัวนะครับ ขอบคุณหนังสือตำรานะครับพระสมเด็จต่างๆ แล้วก็ภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับจากครูบาอาจารย์นะครับ ที่ไม่ได้กล่าวถึงทั้งหมดนี้นะครับ ต้องขอได้รับความคารวะจากหัวจิตหัวใจของอาจารย์นัน เพื่อจะได้สังเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลและนำมาแบ่งปันพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นี้เรามาดูกันว่า พระสมเด็จวัดระฆังหลังเปลือกไม้นั้นน่ะมันมี ที่มาที่ไปอย่างไร มีพุทธลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใด อยากจะรู้ลึกซึ้งก็สามารถทบทวนนะครับ กลับดูหลายๆรอบได้และนี่คือข้อดีของการเรียนออนไลน์นะครับ มันสามารถที่จะดูเมื่อไหร่ก็ได้ ดูแล้วหยุดไว้ก็ดูทีหลังก็ได้ หรือดูทบทวนกี่ครั้งก็ได้ มันทำให้เรา สะดวกสบายมากๆ พี่น้องที่รักครับ และจากนั้นก็ถือว่าให้ข้อมูลแล้วก็ถือว่าสะดวกสบายเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถเผื่อแผ่พี่น้องไปถึงได้ทุกๆคนไม่มีจำกัดจำนวนนะครับ เรามาดูกันว่าสมเด็จวัดระฆังหลังเปลือกไม้นั้น ถือว่าเป็นสมเด็จในตำนาน หรือว่าเป็นสมเด็จที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสมเด็จวัดระฆังหลังสวนก็ได้ ตามคำบอกเล่าของบรมครูตามบันทึกของหลวงปู่คำหรือว่าตามคนที่ศึกษาเรียนรู้นะครับสมเด็จวัดระฆังหลังเปลือกไม้นั้นถือว่าเป็นสมเด็จในตำนานเลยนะฮะเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์พิมพ์ทรงที่งดงามนะครับเดี๋ยววันนี้ถ้าท่านทะลุแล้วท่านจะถึงบางอ้อนะครับพี่น้อง ตามประวัตินั้นสมเด็จวัดระฆังหลังเปลือกไม้นั้นจะสร้างให้กับ กลุ่มที่ สนิทสนมสมเด็จโต คือสมเด็จโตเนี่ย มีคนที่ศรัทธาหลายกลุ่มมากกลุ่มชาวบ้านกลุ่มพ่อค้ากลุ่มประชาชนกลุ่มสายวังกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มอะไรต่างๆแต่จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่สนิทสนมคือพูดง่ายๆก็คือว่าเข้านอกออกในสมเด็จโตได้มากๆเลย คือไปอาจจะเป็นคนที่สมเด็จโตรักหรือว่าคนที่ศรัทธาสมเด็จโตมากๆนะครับ ก็มีการสร้างพระชุดนี้ขึ้นมาสำหรับกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะครับโดย คนกลุ่มนี้ก็เอา พิมพ์พระนะครับไปกดหลังวัดระฆังเลยเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับไปกดที่หลังวัดระฆังเพราะว่าลักษณะของ ในสมัยรัชกาลที่4นะครับ ก็พื้นที่ประเทศไทยก็จะมีความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แม้แต่ในกรุงเทพมหานครก็จะมีความเป็นป่าไม่เหมือนสมัยนี้นะครับเราหาต้นไม้ไม่เจอแล้วแต่สมัยก่อนนั้นคงจะเป็นที่นาที่ไร่ที่สวนเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีต้นไม้มงคลต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นก็จะมีการไปกดเชื่อว่าไปกดที่หลังวัดระฆังจึงได้ชื่อว่า สมเด็จวัดระฆังหลังวัดนะฮะหลังหรือว่าหลังสวนนั่นเองนะฮะ นำไปกดนะครับโดยเอาไม้มงคลต่างๆหลังไม้มงคลนะครับด้านหลังเนี่ยเอามากดนะครับก็ถือว่าเป็นเรียกว่า เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความขลังเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพราะว่าไม้มงคลในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในสไลด์ต่อไปว่าไม้มงคลในประเทศไทยเนี่ยมี9อย่าง ซึ่งมีนับถือกันมาก่อนที่สมเด็จโตจะมากดอีกนะครับมีนับถือกันมาเป็นร้อยๆพันๆปีแล้วไม้มงคลนี้นะครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไม้มงคลแล้วค่อยไปเรียนรู้พุทธลักษณะของ พระสมเด็จวัดระฆังหลังล่องสวนนะครับ ไม้มงคล9ชนิดนั้นน่ะมีอะไรบ้างเรามาดูครับอันนี้มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับไม้มงคล9ชนิดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่ คนไทยนับถือไม่ว่าจะเป็นงานมงคลพิธีมงคลต่างๆนะครับก็จะให้เอาไม้เหล่านี้มาหรือแม้กระทั่งสมเด็จวัดระฆังนี่ครับก็ถือว่าเป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่ง นะฮะ คือเสริมโดยเฉพาะคือเนื้อพระสมเด็จเนี่ยโอเคมีพุทธคุณอยู่แล้วคนศรัทธาอยู่แล้วเยี่ยมยอดอยู่แล้วแต่ว่าเสริมเรื่องไม้มงคลเข้าไปอีกก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลเข้าไปอย่างยิ่ง เราไปดูกันครับ ไม้มงคลที่ใช้ในพิธีกรรมวางศิลาฤกษ์นะครับหรือว่าอาคารต่างๆนั้น หรือว่าการก่อสร้างหรือว่าการปลูกบ้านเรือนต่างๆก็จะมีการนิยมปลูกนะครับที่เราจะเห็นในบ้านเรือนเราก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นต้นขนุนต้นราชพฤกษ์ หรือว่า ไม้ สักไม้พยุงอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามี9ชนิดเรามาดูครับไม้9ชนิดนั้นก็จะเป็นไม้ที่เป็นมงคลอย่างยิ่งส่วนใหญ่ก็จะเอาชื่อของต้นไม้นะครับมาเป็นลักษณะของมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นราชพฤกษ์ไม้ขนุนไม้ชัยพฤกษ์ไม้ทองหลางไม้ไผ่สีสุก ไม้ทรงบาดาลนะครับ ไม้สักไม้พยุงแล้วก็ไม้กันเกลานี่คือไม้9ชนิดที่คนไทย เชื่อว่าเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตนเองให้กับครอบครัวให้กับชีวิต และยิ่งเอามากดหลังสมเด็จวัดระฆังโอ้โหยิ่งสุดยอดไปใหญ่พี่น้องเรามาดูกันครับว่า ไม้ราชพฤกษ์นะครับก็คือต้นคูนนี่แหละพูดภาษาบ้านๆแล้วก็คือต้นคูนนี่แหละครับ แต่ว่าไม้ราชพฤกษ์นั้นความหมาย ที่สื่อความหมายที่ นะครับเรานับถือเราศรัทธาหรือว่าเราเสริมสร้างสิริมงคลของเราก็คือว่า เสริมความมีอำนาจวาสนาเสริมความเป็นใหญ่เป็นโตนะฮะเพราะฉะนั้นต้นคูณเนี่ยชื่อเล่นก็คูณก็ยังคูณอยู่แล้วนะยิ่งราชพฤกษ์ก็ยิ่งใหญ่เลยครับเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะครับ นี่คือต้นคูณหรือไม้ราชพฤกษ์นะครับหลังก็จะเป็นเปลือกลักษณะอย่างนี้นะครับ บางครั้งก็จะปรากฏลักษณะรอยเปลือกเหล่านี้ เอามากดในพระสมเด็จเราก็จะเห็นว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าพระสมเด็จที่เราเห็นหลังเปลือกไม้เนี่ยเป็นจากไม้ชนิดอะไรแต่ว่าที่แน่ๆต้องมาจากไม้9ชนิดนี้แน่นอนนะครับ อันที่สองก็คือไม้ขนุนต้นขนุนบ้านเรานี่แหละครับขนุนบ้านๆเราเนี่ยครับแต่ว่า ความหมายที่ลึกซึ้งนั่นก็คือว่าทำไมชาวบ้านถึงนิยมปลูกขนุนก็เพราะว่าเป็นการหนุนนำเป็นการเกื้อหนุนเป็นการอุดหนุนเป็นการสนับสนุนให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยนะครับทำมาค้าขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ทุกบ้านก็จะนิยมปลูกไม้ขนุนไว้ที่หลังบ้าน นะครับหลังสวนหลังบ้านจะมีแทบทุกบ้านทุกเรือนถ้ามีที่นะครับอันนี้คือคนไทยนะฮะจริตของคนไทยจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกพี่น้องที่เคารพรักท่านว่านี่คือสิ่งที่ เรานะครับจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับพี่น้องที่รักครับ อันต่อมาไม้อะไรครับไม้ชัยพฤกษ์ไม้ชัยพฤกษ์นี่ก็ชื่อก็คือชัยพฤกษ์นะครับก็หมายถึงชัยชนะของการชนะศัตรูของการชนะอุปสรรคชนะมารต่างๆ เป็น มงคลจากนามของไม้นะครับเพราะฉะนั้น นี่แหละครับคือคนไทยนะครับ ก็มีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ อันต่อไปก็คือไม้ทองหลางไม้ทองหลางนะครับก็จะหมายถึงนะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับเงินไหลมาเทมาก็คือไม่ขัดไม่สนนะครับ ก็ดอกก็จะมีสีสวยสดแบบนี้นะครับเปลือกไม้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับของเปลือกไม้ท่านนะครับ ไม้ไผ่สีสุขนะครับก็หมายถึงความสุขสบายความสุขความเจริญรุ่งเรืองไม่มีโรคมีภัยนะครับหมายถึงการอายุยืนด้วยนะครับเพราะว่าต้นไผ่เนี่ยปลูกถ้าติดแล้วก็จะอยู่ยาวนะต้นไผ่เนี่ยโอกาสที่ต้นไผ่จะตายน้อยถ้าไม่โค่นจริงๆไม่น้ำท่วมไม่อะไรจริงๆ และไผ่บางชนิดอย่างไผ่ตรงลืมแล้งเนี่ยก็จะคนละอย่างกันนี่นะฮะอันนั้นก็หมายถึงไผ่ที่เขาปลูกเพื่อรับประทาน แต่ไม้ไผ่สีสุกนั้นเป็นไม้มงคลนะฮะเป็นไม้มงคลนะฮะ ก็ถือว่า ให้ความสุขสบายนะครับไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยนะครับ เปลือกไม้ทรงบาดาลนะครับหมายถึงความมั่นคงหรือทำให้บ้านมั่นคงแข็งแรงนะครับทำให้เรานะครับมีเขาเรียกว่า มีความ มั่นคงในหน้าที่การงานด้วยมีความมั่นคงในฐานะต่างๆนะครับนี่คือความเชื่อนะครับคตินิยมหรือความเชื่อต่างๆไม้สักนะครับก็หมายถึงศักดิ์ศรีเกียรติยศบารมีนะครับไม้สักนะครับ นี่ครับไม้สักส่วนใหญ่เราจะเจอเปลือกหลังวัดระฆังก็เป็นลักษณะของเปลือกไม้สักก็มีนะฮะลักษณะเปลือกไม้สัก นี่ฮะไม้สักถือว่าเป็นไม้ที่มีอายุยืนยาวนะครับบางต้นนะครับมีเป็นหลายร้อยปีนะครับไม้สัก ถ้าได้ติดได้โตแล้วตายยากไม้สักเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่แข็งไม้เนื้อแข็งแล้วก็เป็นไม้ที่ ถ้าไม้สักนะฮะได้ที่จริงๆแก่งจริงๆเนี่ยปลวกไม่สามารถชอนชัยเข้าไปได้เลยเป็นไม้ที่ปลวกไม่กินนะเพราะว่ามันแข็ง นะไม้สักแล้วทำเฟอร์นิเจอร์ก็สวยงามที่สุดเลยครับไม้สักสวยงามมากนะครับอยู่ได้เป็นร้อยๆปีนะครับ ไม้พยุงนะครับก็หมายถึงการพยุงฐานะให้ดีขึ้นนะครับเป็นไม้ที่มีราคาสูงนะครับเป็นไม้ที่มีการลักลอบเป็นไม้ที่มีการคนต่างชาติก็นิยมคนจีนก็นิยมมากไม้พยุง นะครับ ไม้ต้นหนึ่งเนี่ยขายเป็นหมื่นๆขายเป็นขีดขายเป็นกิโลด้วยซ้ำนะครับไม้พยุงนะครับถือว่ามีความงดงามอย่างยิ่งยวดนะครับแล้วก็ มีความหมายที่ดีในการพยุงฐานะต่างๆของเราด้วยนะครับ ไม้กันเกลานะครับก็หมายถึงป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับ ก็ มันทำให้บางครั้งก็เอามาทำเป็นเสานะครับตำเสาซึ่งอาจจะทำให้เสาเรือนเป็นเสาเรือนมั่นคงนะครับไม้กันเกลานะครับป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับหรือที่เรียกว่าบางที่ก็เรียกว่าตำเสานะครับ หมายถึงเสาเรือนให้มั่นคงนะครับหมายถึงความมั่นคงหมายถึงความป้องกันภัยอันตรายต่างๆนี่คือ เรียกว่าไม้มงคล9ชนิดพี่น้องที่รักครับ ทีนี้เรามาดูว่าหลังพระสมเด็จแล้วก็เนื้อพระสมเด็จพุทธลักษณะของสมเด็จพระระฆังหลังเปลือกไม้เป็นยังไง เราดูพุทธลักษณะก่อน พิมพ์ทรงนั้นจะเป็นพิมพ์ทรงที่บางครั้งนะครับก็แกะขึ้นมาใหม่คือพูดง่ายๆก็คืออาจจะไม่ใช่หลวงวิจารณ์ 100% หรือเป็นพิมพ์ทรงที่แกะขึ้นโดยนำบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์มั่งของหลวงวิจิตรของหลวงสิทธิการมั่งเอามาแกะขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ เนื้อหานั้นจะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับพิมพ์ทรงจะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วเนื้อหาพี่ดูนะครับเอาพี่น้องดูนะครับว่าเนื้อหาต่างๆนั้นจะเหมือนลักษณะของดินเหนียวที่มันเกาะติดกันแล้วก็เป็นชั้นๆๆๆอย่างเงี้ยครับ เป็นอย่างนี้ครับนี่คือเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังหลังเปลือกไม้เนื้อจะเป็นแบบนี้เนื้อจะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรครับส่วนใหญ่สีจะออกไหมโทนน้ำตาลหน่อยๆโทนน้ำตาลอมเหลืองโทน ออกเป็นโทนขาวหน่อยๆเทาอมขาวก็ได้แต่ว่าเนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะของตะปุ่มตะป่ำเป็นลักษณะของ ดินเหนียวเป็นลักษณะของการเป็นเกล็ดๆเป็นลักษณะของการเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะนี่คือเนื้อคือเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์สูงสุดเลยแล้วก็ลักษณะของหลังนั้นจะเป็นหลังที่ จะต้องไม่เหมือนกันเลยแม้แต่องค์เดียว นะเป็นหลังที่มีการกดนะถึงแม้จะเป็นร่องเปลือกไม้เดียวกันก็จะต้องไม่เหมือนกันนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของพระกรุนะฮะพระสมเด็จนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับองค์นี้เนื้อก็จะเป็นลักษณะเห็นไหมครับเนื้อจะเป็นลักษณะของการเป็น คล้ายๆดินเหนียวเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำมีลักษณะเป็นหลุมเป็นร่องคล้ายๆหลุมโลกพระจันทร์นะครับ นี่ครับเนื้อเป็นลักษณะชั้นๆเป็นลักษณะคล้ายๆดินเหนียวเป็นลักษณะสากๆเป็นลักษณะของ พี่น้องนึกภาพไปแล้วกันนะครับว่าเอาดินเหนียวมาปั้นลักษณะของเนื้อที่มันไม่ลงตัวกันเท่าไหร่นะครับจะแตกต่างจากเนื้อสมเด็จวัดระฆัง อย่างอื่นนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์เลยเนื้อสมเด็จวัดระฆังหลังสวนจะเป็นแบบนี้หมดมีน้องที่รักครับสังเกตดีๆนะฮะส่วนพิมพ์ทรงนั้นก็ว่ากันไปนะครับว่าเป็นอาจจะพิมพ์นี่อย่างพิมพ์นี้ก็เป็นบล็อกนะครับที่ต่อยอดมาจากบล็อกของหลวงวิจารณ์นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์นันถึงบอกว่าเราจะต้องมีพื้นฐานที่แน่นเราถึงจะต่อยอดได้นะครับถ้าเราไม่มีพื้นฐานที่แน่นเพียงพอทั้งบล็อกทั้งเนื้อทั้งอะไรต่างๆเรามาเจออย่างนี้ก็งงเต็กเลยไปไม่เป็นเลยครับไปไม่เป็นเพราะว่าเนื้อนี่จะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับส่องไปเนี่ยแค่จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยมวลสารก็จะเป็นมวลสารที่เราจะไม่ค่อยส่องเจอเม็ดซุ้มกงซุ้มกอลักษณะเม็ดขาวเม็ดแดงจะไม่มีจะเป็นเนื้อโทนแบบนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับนี่ฮะเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งนั้นนะครับกราบขอบพระคุณนะครับภาพต่างๆนี้ก็ได้มาจากครูบาอาจารย์ได้จากอินเทอร์เน็ตมั่งนะครับเนี่ย เนื้อจะเป็นโซนนี้เป็นลักษณะโซนกึ่งกึ่งหยาบหยาบกึ่งกึ่งเป็นชั้นๆกึ่งกึ่งคล้ายๆดินเหนียวนะครับนี่ฮะสักสากอย่างนั้นนะครับสักสากจะใช้คำพูดอย่างนี้จะดีกว่าสักสากนะครับ นี่ครับเนี่ยองค์เนี้ยบ่งบอกเลยครับว่าเนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้ หลังร่องก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเปลือกไม้คือมันจะไม่เหมือนกันนะฮะจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการพิจารณาเนี่ยเราจะต้องพิจารณาองค์รวมไม่สามารถจะมาจดจำว่าพิมพ์นี้จะต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ เราจะเอาหลักการพิจารณาของพิมพ์ทรงมาใช้ในการพิจารณาของสมเด็จวัดระฆังหลังเปลือกไม้ไม่ได้หลังเปลือกไม้นี่ใช้องค์รวมอย่างเดียวแล้วก็ใช้การจดจำของเนื้อที่เป็นลักษณะของสักๆลักษณะคล้ายๆดินเหนียวลักษณะคล้ายๆกับการคือแบบหลุมโลกพระจันทร์เป็นลักษณะผิวที่ขรุขระอย่างนี้นะครับนี่ฮะพี่น้องต้องจดจำแบบนี้ คือเป็นองค์รวมนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับเนื้อจะเป็นสักๆเนื้อจะเป็นลักษณะของการดินเหนียวเนื้อจะเป็นลักษณะของการที่รวมตัวกันเป็นลักษณะของเนื้อสักๆนะครับ นี่ครับเนื้อสักๆนะครับนี่บล็อกของหลวงวิจารณ์นะฮะเนื้อก็จะเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับเราไม่รู้หรอกครับว่าข้างหลังนั้นจะเป็นร่องของเปลือกไม้อะไรเราไม่รู้เลยเพราะว่า9ชนิดนั้นก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับนี่ฮะเป็นร่องแบบนี้ก็มีนะครับเนื้อก็จะเป็นเห็นไหมครับเนื้อจะเป็นลักษณะเดียวกันหมด ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรจะเป็นโทนแบบนี้หมดแต่สีจะเป็นโทนนี้นะครับสีจะเป็นโทนนี้ไม่ห่างจากโทนนี้เท่าไหร่พี่น้องครับ นี่ครับเนื้อเป็นสักๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับต่อให้เนื้อสีขาวโทนขาวแบบนี้เห็นไหมครับเนื้อก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเนื้อจะเป็นลักษณะนี้นี่ฮะ หลังแบบนี้ก็มีครับอาจารย์นั้นก็มีอยู่นะครับส่วนตัวก็มีอยู่นะครับหลังแบบนี้นะครับเป็นหลังร่องลักษณะแบบนี้หลังลายเปลือกไม้นะครับนี่ฮะ เนื้อจะเป็นโทนแบบนี้นะครับนี่ครับหลังแบบนี้ก็มีนะฮะนี่ครับพี่น้องที่รักครับเนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ครับหลังแบบนี้ก็มีพี่น้องครับ เอาละครับนี่คือที่มาที่ไปนี่คือลักษณะนะครับการพิจารณาของสมเด็จพระระฆังหลังเปลือกไม้แล้วก็เชื่อว่าคอร์สนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่ตัดสินใจเข้ามาเรียนอาจารย์เชื่อว่าคุ้มค่าแน่นอน คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องสามารถมีองค์ความรู้ที่เหนือกว่าคนที่ไม่ได้เข้ามาเรียน 1,000,000% เลยดังนั้นในแง่ของการศึกษาพระสมเด็จพระระฆังเชิงอนุรักษ์นั้นเราจะต้องมีความภาคภูมิใจนะครับว่าเราศึกษาแบบองค์รวมเราศึกษาในเชิงของธรรมชาติวิทยาเราศึกษาในเชิงของวิทยาศาสตร์เราศึกษาในเรื่องของมวลสารศึกษาของประวัติศาสตร์ ไม่ได้ศึกษาตามปากของใครมาฟันธงว่าเก๊แท้นะฮะลักษณะนั้นมันไม่สามารถส่งต่อความรู้ที่เป็น เขาเรียกว่ารูปธรรมได้พี่น้องที่รักครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมติดตามหัวข้อต่อๆไปให้ครบนะครับแล้วก็กลับมาเรียนซ้ำบ่อยๆเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องอย่างแน่นอน 1,000,000% ขอให้โชคดีครับวันนี้สวัสดีครับ